ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเรานะครับ ถ้ามีคนไทยถ้ากลับจากประเทศที่มีการระบาดหรือประเทศที่มีการเสี่ยงนะครับ เราจะมีการให้คำแนะนำและติดตามอาการนะครับ ถ้ามีอาการไข้ไอน้ำมูกใสจามนะครับ และมีประวัติเดินทางจากประเทศดังกล่าวนะครับ และเขาเข้ารับการตรวจ เราจะตรวจตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขครับ คือเขากลับจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งถือว่าประเทศที่กลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วเขามีอาการไม่สบายครับก็เข้าการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องเข้ารับการตรวจตามมาตรฐานครับ ซึ่งผลการตรวจของเรานี้ออกมาเป็นลบครับ ไม่ป่วยครับ คือถ้าเป็นผลลบนี้เชื่อได้ครับ แต่ถ้าเป็นผลบวกนี่จะต้องมีการตรวจยืนยัน อย่างน้อย 2 ครั้งครับ ขอความร่วมมือขอเรียกร้องอย่าเห็นแก่ของถูกครับ เพราะว่า เงินเรามี ทราบ แต่ถ้าเราไปติดเชื้อมา แล้วเรามาแพร่ให้คนอื่น ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะประมาณไม่ได้ ถ้าเสียเงินในการรักษาไม่เท่าไหร่ถ้าเสียชีวิต และถ้าเผื่อไปแพร่คนอื่น ที่สุขภาพเขาไม่แข็งแรงนะครับ จะถือว่า ทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัวครับ จังหวัดพิจิตรเรานะครับ ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิด -19 อย่างแน่นอนครับ แต่เรามีการเฝ้าระวังครับ แน่นอนครับยืนยันด้วยครับด้วยนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขครับไม่มีประโยชน์อะไรที่จะปกปิดข้อมูลครับ เพราะว่าถ้าเราปกปิดข้อมูลนะครับ การแพร่กระจายทำให้ประชาชนไม่มั่นใจนะครับ การจะไม่สามารถรักษาได้นะครับ การให้ความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ ก็ดีใจที่พี่น้องชาวไทย มีความตื่นตัวนะครับ เพราะว่าการใส่หน้ากากอนามัย หรือการป้องกันตัวนี้นอกจากจะป้องกันโควิด -19 แล้วยังสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเดินหายใจอื่นๆได้นะครับ